สำหรับรางวัลใหญ่สุดนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้ Nintendo นะ Switch โอ แอล อี ดี ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนอันดับสองถึงอันดับสิบเนี่ยก็จะได้ True Money Wallet แปดร้อย บาทเนาะ อันดับที่ สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบ จะได้ True Money Wallet สามร้อย นะครับ อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเดียวจะได้อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ส่วนอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ถึง ห้าร้อยห้าสิบสี่ จะได้คูปอง Food Panda มูลค่า ห้าสิบ บาทนะครับ อันดับที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า จะได้ Wallet สองร้อย บาทเนอะ แล้วก็อันดับที่ ห้าร้อยห้าสิบหก ถึง เก้าร้อยเก้าสิบแปด จะได้คูปอง Food Panda ยี่สิบ บาทนะครับ และก็อันดับที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพัน จะได้ True Money Wallet มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับวิธีการเล่นจะหา True Money Wallet อย่างไรนะครับ ก็มาดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเกมโดยตรงจาก True Money Wallet นะครับ ที่จัดขึ้นมาเนอะ เราก็สามารถเข้ามาเล่นเก็บแต้มนะครับ เพื่อทำให้ติดอันดับและรับของรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ในตอนนี้นะครับผมก็ตัดมาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเล่นจบไปเนี่ยผมได้สถิติใหม่นะครับ นั่นก็คือได้ทั้งหมด ห้าสิบหก คะแนนนะครับ ก็สำหรับการเล่นนะ คนไหนที่จะเล่นนะครับ ก็ให้ทุกคนโน้ล็อกอินหรือว่าเข้าระบบมาในตัว True Money Wallet นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ และเลื่อนลงมานะทุกคน จากนั้นนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีกิจกรรมตรงนี้นะครับ Nintendo นะครับ กระโดดชิง Nintendo Switch นะครับ ก็กดไปได้เลยนะ เพราะว่ากิจกรรมหรือว่าเกมตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Nintendo Switch อย่างเดียวนะครับ มันยังมีพวก True Money Wallet และคูปอง Food Panda อีกนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับทุกคน หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็เข้าเกมมาเรียบร้อยนะ กำลังโหลดนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับที่เข้ามาเนี่ยทุกคนจะมีสิทธิ์ในการเล่นทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นไป สอง ครั้งละ มันเหลือ ห้า ครั้งนะ ตอนแรกทุกคนเข้ามาจะมีสิทธิ์ในการเล่นทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ในการเล่นนะครับก็กดตรงคำว่า Play ตรงนี้เพื่อเล่นได้เลยนะครับ การเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกระโดดไปแท่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็ลองกะเอานะครับ ลองนับเอาโน้เช่นแบบว่าผมจะกระโดดไปอย่างนี้นะครับ ผมก็กะโน้ประมาณนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ เกือบตกนะทุกคน อ่ะ นิดหนึ่งนะครับ อืม นี่ก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนแบบนี้นะ แต่ว่าแท่นเนี่ยมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าใหญ่แบบนี้ตลอดนะครับ มันจะมีแบบว่าแท่นเล็กนะครับ เพื่อว่าให้ยากต่อการกระโดดด้วยนะทุกคน อ่ะ นี่ก็กระโดดไปเรื่อยๆนะ ผมก็อาจจะเล่นแบบว่าไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่าพูดไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่นะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ อืม เล่นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นเร็วๆให้ดูหน่อยละกัน โอ้ย เกือบตกนะครับ อืม นี่เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็กดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูอันดับคะแนนกันนะครับอ่ะโอเค อย่างอันนี้นะครับ ผมได้มา ยี่สิบสาม คะแนนนะครับ การดูอันดับคะแนนนะครับ ก็มาดูได้ที่ตรงนี้นะครับ กระดานคะแนนนะ ตรงนี้นะทุกคนกดจิ้มไปเลยนะครับ พอเรากดมาแล้วนะครับ อ่า ก็จะมาสู่ในหน้าของรางวัลเนาะที่เขาได้แจ้งไปนะครับ ตรงนี้นะ เราก็สามารถมาเช็คอันดับของเราได้นะครับ นี่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ จะจัดถึงวันที่ สามสิบ เดือนเจ็ดนะครับ สามสิบ เดือนเจ็ดนะ แล้วก็รางวัลก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ ตามที่ผมได้บอกไปในตอนแรกนะครับทุกคน คราวนี้นะครับ ในส่วนของ อันดับคะแนนนะครับ มันจะมีบอกแค่ หนึ่งร้อย อันดับแรกเท่านั้นนะครับ ลองดูอันดับหนึ่งนะครับ ที่ได้เครื่องอ่า Nintendo Switch มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปนะ ดูคะแนนเขานะครับ ประมาณ เจ็ดพันแปด คะแนนนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคน แล้วก็คะแนนอันดับนะครับ นี่ลองไล่ไปดูอันดับที่ร้อยนะครับ ก็ได้ แปดร้อยสามสิบหก คะแนนเนาะ ผมคิดว่าจนถึงอันดับที่พันเนี่ย ผมคิดว่าคนน่าจะทำคะแนนกันอยู่ราวๆประมาณ หกร้อย กว่าๆนะครับ ไม่ก็ เจ็ดร้อย กว่าๆขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์หรือว่ามีโอกาสนะครับ ในการที่จะได้รับรางวัลดังกล่าวแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็เผื่อแบบว่าแต่ละคนอาจจะเล่นเกมกันเก่งเนี่ยครับ ก็ลองเข้ามาเล่นกิจกรรมจาก True Money Wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะติดอันดับต้นๆเนาะ และได้รางวัลพวกนี้ไปนะครับ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ว่า True Money Wallet มีกิจกรรมนะครับว่าเกี่ยวกับการเล่นเกมกระโดดแบบนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูได้เลยนะครับ คนไหนที่แบบว่าติดอันดับต้นๆนะครับ ก็ลองแบบว่ามาบอกกันได้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ ว่าติดอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง Richteam ด้วยละกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ